เจ้าหมูน้อยเจ้ากล้าที่จะสะอาด เจ้าจะได้รับพรวิเศษ
ว้าว พรวิเศษเหรอ
พรนั้นคือการเดินทางไปยังโลกแห่งความสะอาด ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่มีทุ่งดอกไม้สีสันสดใส มีลูกหมูน้อยตัวหนึ่งชื่อว่า มอมแมม มอมแมมเป็นหมูที่น่ารัก ร่าเริง และชอบเล่นดินมากที่สุดในโลกเลยล่ะ ทุกเช้าหลังทานอาหารเสร็จ มอมแมมจะรีบวิ่งออกไปที่ลานโคลน
วู้ฮู โคลนเย็นเย็นดีจังเลย
เขากลิ้งไปกลิ้งมาจนตัวเต็มไปด้วยโคลนตั้งแต่หัวจรดหาง
มอมแมมจ๋า ลูกต้องอาบน้ำนะจ๊ะ ถ้าไม่อาบเดี๋ยวแมลงวันจะบินเต็มตัวเลยนะ
ไม่เอาอะแม่ ผมไม่ชอบน้ำเย็น
วันหนึ่ง มอมแมมเดินเล่นออกจากหมู่บ้านไปไกลกว่าที่เคย เขาเดินผ่านพุ่มไม้ ผ่านลำธาร และพบกับน้ำพุแปลกตาแห่งหนึ่ง
ดูคลิปเต็มที่ช่องได้เลย อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปสนุกๆในทุกวันนะคะ